ลำดับต่อไปเราจะมาดูส่วนประกอบของชุดรับ Remote ในแต่ละแบบ ซึ่งเริ่มจากแบบแรกคือแบบ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง จะประกอบไปด้วยตัวส่งสัญญาณหรือที่เรียกว่า Remote ทั้งหมด สอง ตัว ตัวรับสัญญาณทั้งหมด สอง ตัว คู่มือ หนึ่ง เล่ม และชุดขันยึด หนึ่ง ชุด ส่วนอีกชุดหนึ่งซึ่งจะเป็นชุดที่มีความสามารถในการควบคุมโหลดได้มากขึ้นคือชุด ดับเบิลยู สามหนึ่งสี่ ก็จะประกอบไปด้วยตัวส่งสัญญาณหรือที่เรียกว่า Remote ทั้งหมด สาม ตัว ตัวรับสัญญาณที่ควบคุมโหลดจะมีทั้งหมด สี่ ตัว และคู่มือ หนึ่ง เล่ม และชุดขันยึดจำนวน หนึ่ง ชุดเช่นเดียวกัน